วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ ตอนนี้ใหม่ก็อยู่ที่วัดป่าแดงนะคะ ตอนช่วงค่ำคืนนะคะ ตอนนี้ก็จะมาดูในงานนะคะ ช่วงเวลากลางคืนมีงานอะไรคึกคักมากมาย มีการรำวงกันด้วยนะคะ รู้สึกแบบสนุกสนานเลย แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในงานกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้ตากล้องของเราเป็นพี่รอดนะคะ พี่รอดค่ะพี่รอด พี่รอดพี่รอด งานนี้ไม่ค่อยคึกคักเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ เขาเปิดเพลงรำวงนะคะ เราไปดูกันนะคะในงานนะคะ เสียงเพลงดังมากนะคะ เสียงเพลงนะคะ ไว้ภายในงานนะคะ โอ้ สาวนางนะคะไว้สาค่ะ มีการรำวงกันนะคะ ไว้สาค่ะ รำวงอะ เอาเข้าไปอีกค่ะ ในงานนะคะจะมีการจัดรำวงกันด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าลำวงที่ไหน รำวงที่ไหนก็ม่วนอ่ะ
เลยโล
นะ
นำมงเลยโล
เหลือลออ๋อ ลำวงเหลือลอนะคะเหลือลอเหลือลอเนื้ออะ
เลยโลเลยโลใจ
อ๋อเหลือลอเนื้อเหลือลอใต้นะคะรำวงนะคะ ก็รำวงที่นี่นะคะ ก็จะจัดส่วนมากจะจัด งานปอยงานอะไรถึงต่างๆนะคะ ถึงจะมีงานรำวงนะคะ ถ้าไม่นั้นก็เราก็จะไม่ได้เห็นงานรำวงแบบนี้นะคะ ก็นี้ก็มีโอกาสดีเลยนะคะ มาช่วงกลางคืนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอใครหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะ บอกเลยงานก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นงานปอยใหญ่ ๆ แบบนี้ถ้าสถสถานการณ์ปกติถ้าไม่มีโควิดนี่นะ คนจะเยอะมากแล้วก็เต็มเลยนะคะ อันนี้คือเป็นงานใหญ่แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ พอประมาณนะคะ
ลำวงไหนไหน
เหลือรถเนอะเหลือรถไตว่า
เนี่ย
เออ
ย้อนเนื้อหลีแล้วไตอ่ะ
สองวัน เป็นสาวอ่ะเป็นสาว
ฮะ เป็นสาวอ่ะ เป็นสาวอ่ะ เป็นสาว ป้าเมียงในห่างนี่ ฮะ ในห่าง ในห่างสองโก้ ห่างสองโก้ ในห่างในรถเนื้อโก้ในรถไตก่อน แล้วนอนลาก็เป็นมาลำกะ นอนดามากะ มันเลยมาเป็นสาวเลยเนาะ
ลำวงเดี๋ยวล้อนี่ อ๋อเรียน นางเอกล้านวิวมาด้วยนะคะ
มากะ
เออใจเออใจเออ นางเอกล้านวิว นางเอกล้านวิวเหลอรอเหนือนะคะ น้องน้องคำตุ้ย น้องคำตุ้ยนะคะน้องคำ
ไหนอ่ะ
เน่ๆก็นี่เน่อันนั้นอันไม่ใช้ตรงยองตรงยองนะ
คนเนี้ย โอ้นั่นนะ
เออ อันนี้ไม่ใช่อันนั้นน้องอันไกด์อะนะ ไกด์อันนั้นน้องอันนั้นน่ะ
ไปมันด่า
โอ้ใจอะใจอะ โอ้
เหมือนแต่ความคิด
เหมือนเหมือนเนี่ยเนาะ น้องคำตุ้ย น้องคำตุ้ย แล้วก็นางเอกล้านวิวนะคะ โอ้ลำจะฝนละ
เมื่อลำเราที่ไทยเนี่ย
เอ้ยแต่ละก็เลย
มาเมื่อลำมา
เออ ลำก็อายเว้ย เอาละเขาสามารถไปดำได้ด้วยนะคะ เราไปดูนะคะ ไปดูใกล้ๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เอ่อที่ถวายตาลนะคะ ที่ถวายปัจจัยนะคะ เมื่อไหน เมื่อ เมื่อไปอะวะ เมื่อ ขอแค่ไปเนี่ย ขอแค่ไปดีเหมือนมือนี่นี่ ขอแค่ไปเนี่ย ดูใกล้ๆนะคะดูใกล้ๆ นี่นายเอกล้านวิว ลำวงเดือรอเหนือนะคะลำวงนะคะ เดือรอใต้เดือรอเหนือรวมกันนะคะ ถ้าอยากดำก็ได้นะคะจะไปดำก็ได้นะคะ บรรยากาศในงานนะคะ ก็มีท่านผู้ชมนะคะก็สาวน่ารักเหลือรอเหนือนะคะเหลือรอเหนือรอใต้นะคะ นี่น้องคำตุ้ยน้องคำตุ้ยเป็นคนร้องนะคะ โอ้สุดยอดมากเลยนะคะในงานวันนี้นะคะได้มาเห็นบรรยากาศตอนสาวลำวงนะคะ ยาวมากเลยอ่ะ
อ่าตอนนี้เราที่ขอทั้งสองเพลงแล้วก็ที่เขารายการคุณพลหาเจ้านะอ่าตอนนี้ก็ ขอทั้งสองเพลงแล้วก็พอดีรำกัน
เปิดใช่หยาดน้ำเหมือนกันดีวะ พอใช่ว่าไปคุณพ่อหาแก้วหยาดน้ำไหมเนาะ อ๋อดีตัวนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเขาจะดำสักสองสามรอบเสร็จแล้วก็ก็จะมีการปืนขอนหัดแก้วก็คือโปรยทานนะคะโปรยทานเสร็จแล้วก็จะมีการหยาดน้ำกันนะคะหยาดน้ำก็ ก็เดี๋ยวเราจะรอดูนะคะ ว่าจะดึกแค่ไหนนะคะ ก็ตอนนี้กำลังเริ่มรำวงกันแล้วนะคะ นี่ถ้าไม่มีโอกาสได้มาแบบนี้ก็คือจะไม่ได้เห็นนะคะรำวงนะคะ สุดยอดมากเลยวันนี้ได้มาเห็นนะคะ ก็คนก็พอประมาณนะคะ ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เราจะไปดำกับ จะได้รำไปด้วยไหมคะ <laughs> ต้องกล้าหน่อยนะคะ เราจะรำกับแม่รำแม่รำวงเดี๋ยวรอเหนือกับรอใต้นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็รำกันอยู่นะคะ ก็มีน้อง จำชื่อน้องน้องของน้องเสียงตุ้ยนะคะ เสียงตุ้ยเนาะถ้าถ้าถ้าพูดผิดก็ต้องขอไปด้วยนะคะ <laughs> อันนี้ตี ตีดนดนตรีสดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ ถ้าเป็นงานรำวงเขาเรียกว่างานรำวงตอนแต่งงานนะคะเขาจะมีใบให้ด้วยนะคะ ผู้ชายก็ต้องซื้อใบนะคะ พอซื้อใบใบเสร็จแล้วก็เอามาให้ผู้หญิงที่เราชอบนะคะ ก็เหมือนเป็นการซื้อเนาะเป็นการซื้อวงแบบนี้นะคะ ซื้อวงแล้วก็มารำด้วยกับสาวๆแบบนี้นะคะ
เดินหน้าเดินหน้าเดี๋ยวเขาจะเดินก็ได้
ตอนนี้ก็
อ่าไม่ถูกไม่มาก็ได้เนาะ
ก็ตอนนี้เป็นงานรำเหมือนเหมือนงานรำรำวงถวายนะคะ
อ่ามองได้มองได้ มองได้เหมา
ก็ใส่ชุดสีสันสีสีเสื้อขาวสีสันแบบนี้นะคะผ้าถุงผ้าสิ้นก็จะงดงามตามที่เราเห็นนะคะ น้องหลอดมายุกันแต่ก็มีบ้านปีก็มีถ่ายของเมีย เออก็ไม่ดีเนอะแค่ดีสุดเนอะ เวลาไทยฮะ ไม่ได้ถ่ายดิเนี่ย เอาปอชอบบอกกันเนาะ เอาขึ้นไปอะ ถางเขาน่ะ ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูลำวงแต่ว่าที่นี่มีการตีลำวงเออตีดนตรีสดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าดนตรีสด ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ดนตรีสดเนี่ย ไม่ใช่ดนตรีสดนะ ดนตรีดนตรีสดอะ
เป็นข้าเอาไว้เหรอ
เขาเรามันจื้อ
โนมีฮโน
คนดีแล้วว่า ไปไปเราจะไปดูดนตรีนะคะดนตรีในการรำวงนะคะ มีการร้องตามด้วยนะคะ ฮะ
ถ้าเราไปไหนมีคนต่อยมาไหน
คัดเอาแก โอ้ยวันนี้บรรยากาศในงานนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ
ทางเมื่อตัวเด้อ
ไหนไหน
นานาตัววะ
ทีนี้กำกับมือตัวกำเขาโอ้ยออกเมื่อกำมือตัวอะ คัดเอาสิเนี่ย
ไปก็อยู่ฮะเนาะ
คัดสินะ
สามสิบปี
เปิดเอาใกล้ๆว่า น่าจะกดเอานะไม่มีการเล่นดนตรีสดนะคะถ้ามีการเล่นดนตรีสดนี้ นี่จะแบบดนตรีสดเขาก็จะมาตีอยู่ข้างหน้าแล้วก็ตีข้างหน้าสาวๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีการตีไปด้วยแล้วก็รำไปด้วยนะอันนี้น่าจะไม่ใช่ดนตรีสดนะคะน่าจะเปิด น่าจะเปิดเอาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ร้องสดเลยนะคะก็มีการร้องสดไปด้วยนะคะ
ไปไปไปดิ
ไปสาค่ะ
ไป
รำวงรำวง ก็จะเป็นวงวงแบบนี้นะคะ <laughs> ก็ส่วนมากก็จะรำคล้ายๆกันนะคะก็ปั่นวงวงแบบนี้นะคะเรา ไม่มีแบบรำวงแบบเอ่อหลายหลายแนวหลายท่าแบบนี้นะก็คือจะมีรำถนัดแบบไหนก็จะรำแบบนั้นนะคะ โอ้ย จะจบก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> เยอะพอสมควรนะคะ ก็เพลงผงหนึ่งก็ดำ แบบ วันนี้คลิปนี้น่าจะมีการรำวงอย่างเดียวนะคะ ช่วงบรรยากาศตอน ตอนค่ำคืนนี้นะคะ ก็มีการรำวง สาวนั่นเองนะคะ ก็จะสลับกันร้องนะคะ นี่ก็จะมี <laughs> ผู้บ่าวไปรำด้วยนะคะ ผู้บ่าวนะคะ <laughs> บอกเลยว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายร่วมด้วยนะคะ นี่ถ้าส่วนมากก็จะมี <laughs> ถ้ามีหนุ่มนะคะ ก็หนุ่มก็จะมาโค้งตามด้วยนะคะ หนุ่มนะคะ หนุ่ม <laughs> หนุ่มหนุ่มอะไรเขาเรียกว่าอะไรพ่อเฮินเนาะพ่อเฮินพ่อเฮิน โอ้นี่มีการใส่ด้วยนะคะ ก็ใครจะมาโค้งด้วยก็ต้องใส่ใส่เอ่อใส่ปัจจัยใส่เงินเข้าไปด้วยนะคะ ใส่เงินนะคะ เออวงเริ่มกว้างขึ้นแล้วนะคะ เออทำไมไฟดับไฟดับเนาะ นั่น ก็มีผู้บ่าวรำด้วยนะคะ นี่นี่น้องคำตุ้ยนางเอกล้านวิวนะคะนางเอกล้านวิวเหลือรอใต้นะคะ เอ้ยเหนือหรือใต้ น่าจะใต้นะคะ เอ้ยวงเริ่มกว้างแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้วงไม่เป็นวงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ พอมี <laughs> เป็นพ่อเฮินนะคะ ก็โค้งสาวแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าโค้งโค้งสาวนะคะ โค้งสาว ว้าว <laughs> วงเวงวงเวงนะคะ
วันนี้ลำต่อลำเนอะรอบสุดท้ายแล้วนะ
รอบสุดท้ายแล้วนะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ
อ่าถามไปลำกับลำอ่ะนะ
<laughs>
อ่าลำรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วเลยไปเนาะอ่าต้องปากกันลำแล้วก็ลำแถมก็ได้นะ อ่าที่ลำก็ลำของเลยเนาะในเวลาสามสิบนาที
โอ้ยอยากจะไปดำมากจังเลยอ่ะ <laughs> แต่ไม่มีคนถ่ายกล้อง ไม่มีคนถือกล้องเลยนะ ก็ก็ได้แต่ดูดูนะคะ ดูดู เปลี่ยนมุมบ้างนะ ที่วัดป่าแดงนะคะ วัดป่าแดงพรุ่งนี้เขาก็จะแห่นะคะ แห่ก็หมายถึงว่าอะไรนะ เอ่อยก ยกเจ้าฟ้ามหาขนานนะคะ องค์ที่สามสิบห้านะคะ ได้ยกไปวางที่วัดเจียงจันทร์นะคะพรุ่งนี้อาจจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจถ้าได้มาถ้ามีโอกาสได้มาก็จะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะก็ช่วงค่ำคืนนี้ก็ดูลำวงไปก่อนนะคะลำวงนะคะ เหมือนลำถวายนะคะ ก็ ดีมากคนก็ไม่ค่อยเยอะด้วย แล้วก็ แบบเต็มที่เลยแบบนี้นะคะ โอ้เสร็จแล้วนะคะ
อ่า
เรียบร้อยนะคะ ก็
อ่าตบมือเป็นกำลังใจตัวเก่าอีกหนึ่งนะอ่า
ก็เสร็จแล้วนะคะลำวงนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
อ่าในการนับวง อ่าปังปอย อ่าในวันนี้เนาะก็เป็นที่ อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อย
โดยดีงามสุดท้ายก็คือลำวงอ่ะนะ
สุดท้ายลำวงเขามีการฟ้อนรำกันด้วยนะคะ
อ่า วันนี้ก็การนำวงก็ที่ในยุติ
แต่เรามาไม่ทันนะคะ เราไม่ได้มา
ลงเต่าที่นะ
ทันเรามาไม่ทัน <laughs> เขามีการอะไรนะมีการ
อ่าตอนนี้ก็
มีการฟ้อนรำนะตอนเด็กๆนะคะมีการเริ่มฟ้อนรำต่างๆนะคะก็เรามาไม่ทันจริงๆ
ทางพระคณะสังฆเขาเจ้า ทั้งหลายกำลัง
เราก็เลยไม่เห็นนะคะ
เป็นทาง หน้ากรบุญพลหาแก้ว
ไป ไปนะคะ เราจะไปดูในงาน
ที่ได้
สักหน่อยหนึ่งนะคะ
ต้องบาปอย่างน้ำแต่ตอนนี้
ก็นี้นะคะ เราจะมาซื้อข้าวหลามกะทินะคะกะทิเอ่อบอกก็คือ
เอ่อสองพันจัด
สองพันจัดโอ้แม่ค้าพูดไทยชัดมากเลยนะคะสองพันจัดตกเงินไทยกับเอือ
ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาทไหมคะต่อให้แล้วนะคะ ห้าสิบบาทเนื้อสองพันจัดเนาะ
ค่ะ
ข้าวหลามกะทิข้าวหลามกะทินะคะ
ข้าวหลามกันที่
แล้วก็มีข้าวหลามอะไรอีกคะ
ไม่มีอะไรแล้วมีข้าวหลามกะทิอย่างเดียว
มีข้าวหลามกะทิอย่างเดียวข้าวหลามมันออยเมีย
ค่ะ ข้าวหลามน้ำอ้อยไม่มีค่ะ
โอ้วันนี้ข้าวหลามน้ำอ้อยไม่มีนะคะ
อันนี้ขายมัดสองเองครับ
เอาเอากี่มัดไปหลอดเอากี่หือเอากี่หือว่าเอากระหือ
ส่งมาสามเพลงมันเลยอะสามเพลงนั่นน่ะ
เอาสามเองห้าก็ได้
ฮัลโหลสามเพลงก็เลยอ่ะ
อันนี้เป็นข้าวหลามกันที่เหรอในก็ข้าวหลามกะทิ
แค่ก็เลียวอะ
ทำคนเดียว
โอ้ทำคนเดียวนะคะ เราพูดภาษาคืนพี่ก็ตอบภาษาไทย
อืม
เดี๋ยวให้ขายก่อน
ทำอ่าอย่างก็พูดภาษาอะไรก็ได้แต่ว่าเรียกยกเว้นภาษาพม่า
โอ้อะไรก็ได้ อ๋อภาษาอะไรก็ได้ภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
ไม่ใช่มันภาษาไทยแล้วก็ภาษาไทยใหญ่
อ๋อภาษาไทยภาษาไทยใหญ่ภาษาไทยขืนอ๋อ
ภาษาขืน
นะคะเราก็ก็เอ่ออันข้าวหลามนี่ตีไหนเป็นตีไหนเนี่ย
ยังคง
ยังโกงอ่ะ ข้าวหลามยังโกงอ่ะข้าวหลามยังโกงนะคะ เอากี่กือที่ปีรอน
สองแล้วปอสามเฮงอ่ะ
สามอันนะ
สองอันก็เลยนะ
สามันก็เอาห้าหิงห้าก็ได้เหอะง่ายๆก็ได้
อ๋อไม่ไม่ค้ารถให้นะคะ
เออเอาห้าหิงห้าก็ได้
หาเฮงก็เลยนะหามันมันมีสังหาแทง
มันเลยค่ะ มันเลยค่ะเอาห้าหิงห้าก็ได้
เออ เอาผือเถอะ
หาเฮงว่ะ
หาเฮงนะ
อืม
ห้าหิงห้า
หาเฮงหาเฮงหาเฮงหาหาเฮงหาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ค่ะเดี๋ยวขาดทุนนะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวขาดทุนนะคะต้องมาอุดหนุนบ่อยๆ
ใช่ใช่อุดหนุนที่เอ่อวัดพระเจ้าหลวงก็ได้
<laughs> ไปอยู่เมืองไทย ไปอยู่เมืองไทยมาก่อน
ไปอยู่แต่ว่าไปอยู่นอกประมาณสี่เดือน
สี่เดือน
ค่ะ
อ๋อไปอยู่เมืองไทยสี่เดือน
แต่ว่าพูดภาษาไทยให้หลานทุกวันทุกวันอ่ะ
อ๋อพูดได้พูดเหมือนสอนเนาะเหมือนสอนหลานๆใช่ไหมคะ
ใช่ หลานอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อร้านอยู่กรุงเทพนะคะอ๋ออันนี้ปกตินี่ขายที่ไหนขาย
ใช่ ขายที่เอ่อวัดพระเจ้าหลวง
พระเจ้าหลวงอ๋อขายประจำที่นั่นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ที่หน้าร้านที่อันอ่าโทรศัพท์อันเข้าขายโทรศัพท์
ประจำที่นั่นเลย อ๋อที่ขายโทรศัพท์ใช่ไหมอ๋อร้านที่นั่นตอนนี้เห็นใครขายอยู่แม่ขายอยู่หรือเปล่า
ร้านที่นั่น ค่ะ ไม่ขาย
ไม่มีใครขายเหรอ
มีหนูขายคนเดียว
อ๋อขายคนเดียวนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะงานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราซื้อแล้วก็จ่ายตังค์ก่อนนะคะ
ค่ะ ทำคนเดียวไม่ให้ใครทำ
ทำคนเดียวเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้อร่อยอยู่เนาะ <laughs> อร่อย
ลูก อร่อยแต่ว่าไม่อร่อยก็มาว่าที่ที่นี่ได้
โอ้มาว่าที่นี่ได้ใช่ไหมอร่อยนะคะ
ค่ะค่ะ
<laughs> โอเคนะคะ
ไม่เป็นไรไม่ผิดใจ
ค่ะ โอ้ขอบคุณมากนะคะก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยแม่ค้านะคะ